วันนี้ผมจะมาทำคลิปอันนี้ครับ Melon Playground นะ ผมขออนุญาตกด slow นะผมเดี๋ยวผมจะทำคลิป Melon Playground โอเคครับเริ่ม อุ้ยเชื้อไวรัสกลับมาอีกครั้งแล้วสินะ ฉันยังไม่ตายง่ายๆหรอก ตั้งแต่ตอนนั้นนะ แกทำแสบมาก ดิฉันกัดกินร่างมัน จนเหลือแค่นี้แล้วแหละ ถ้าเกิดฉันกัดกินร่างมันจนหมด แกก็จะ โดนฉันกำจัดอย่างง่ายได้ มาสู้กับฉันสิ เฮ้ยระวังมันอันตรายนะ คิดจะสู้ฉันนั่นเหรอน้อยในเจ้าได้ตี จูบไปเลย นั่นไงฉันว่าแล้วมันอันตรายแน่ เดี๋ยวฉันต้องเครื่องศพเพื่อนฉันก่อนเพราะเดี๋ยวเพื่อนฉันก็จะกลายเป็นกระดูกเหมือนมัน นี่แน่ ฮะเหลือแค่นี้แล้วสินะโอ๊ย บัดต่อย บัดฉันยังมีชีวิตนะเว้ยนี่โอ้เฮ้อ ฉันกระเด็นแล้ว น้อยเนี่ยเจ้านี่เอ้ยกระโดดเร็วเฮ้ยเราทีบมันเลย เฮ้ย เอ้ยเจ็บ เฮ้ยฉันรีบวิ่งเพ่นแล้ว รีบเพ่นเลย โอ้ยเจ้านี่แกจะเพ่นฉันงั้นเหรอ นี่แน่ แค่นี้ฉันก็ได้เป็นราชาแล้วสินะ วันต่อมา นี่พวกนายฉันได้ข่าวว่ามันมีตัวอะไรไม่รู้แบบมันจะมาฆ่าคนอ่ะใช่มันเป็นไวรัสที่แบบน่ากลัวมากๆเลยเนาะเออใช่ใช่ใช่เออเดี๋ยวนะข้างหลังนายอ่ะ มันเป็นตัวอะไรส้มๆอ่ะตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันฆาตกรโรคจิตก็ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะมันไม่ฆ่าเลยคือ ไม่ฆ่าหรอกงะ ไม่ เจ้า นะ ทำลายเพื่อนฉันฉันต้องกำจัดแก เยอะ โอ้ยเพื่อนอย่าเฮ้ย โอ้ยสะดุดเชื่อเฮ้อ แทงมันก็ไปแทงมันก็ไป คือ เออเชื่อ หวังว่าศัตรูนั้นอ่ะ มันฉันข้ามไปแล้วหวังว่ามันจะไม่กลับมาแล้วสินะ เฮ้ยมันกลับมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยดูเลือดสิโอ้ย เนี่ยฉันกาขัดกับมันอย่างนั้นแหละ ก็ไม่เห็นตกเป็นไรเลยนี่ฉันจะฆ่าแก ยา เฮ้ยนี่ยา เฮ้ยทำไมไม่ตายเนี่ยเออจะ ตีให้ตายแน่แกเนี่ยเออ โอ้ยเจ็บหลัง เชี่ย เอ้ย เจ้าเนี่ย มันไม่ฉลาดเลยจริงๆ เพราะนั่นน่ะมันมีแต่ร่างปลอมทั้งนั้นโอ้ยในเจ้า คุณว่า คนนี้ หรือคนนี้จะรอด ผมไม่ได้จะบอกว่าติดตามตอนต่อไปผมแค่ให้คนลุ้นแค่นั้นแหละณสถานที่แห่งหนึ่ง อ่ะ ฉันฆาตกรรมมันเรียบร้อยเลยแหละ ฉันคือหัวหน้าต่างหากแล้วเฮ้ยฉันคือหัวหน้าไม่มีใครขัดคำสั่งฉันได้ ยังไงล่ะนี่แน่ นี่คืออาหารมื้อเที่ยงของฉัน ฉันฆาตกรรมมันอย่างรุนแรง งั้นฉันจะกินมันเลยยำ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 โอ้ยอิ่มแล้ว ฉันต้อง ไปล่าคนต่อแล้ว โอ้ยฉันดูฆาตกรรมอ่ะโอ้ยตีเฮ้ยได้ดาบสักทีโอ้โหพ้นทุกข์สักทีฉันคือนักล่านะเว้ย ไม่มีใครฆ่าฉันได้แน่นอน ฮ่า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  เอ้ย มันก็เจ็บเหมือนกันนั่นเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้าเกิดฉันเจอเชื้อฉันจะฆ่ามันให้ตายเลย เอ้าเดี๋ยวนะตรงนั้นมันน่าสงสัยมันต้องถูกกำจัด เฮ้ย เฮ้ยขี้เกียจเลยเอิญ ฉันต้องฆ่าแชง นี่เลยเออฉันจะกำจัดมันเลยฉันคือฆาตกรเว้ยจริงๆเนี่ย ฆาตกรรมมันฆาตกรรมมัน เฮ้ยจะส้มไม่รู้เป็นไรบ้างนะแต่ฉันจะฆาตกรรมมัน จะส้มน่าจะ ฆาตกรรมได้หลายคนมากกว่าฉันฉันต้องไป ล่า คนต่อ เฮ้ยอ่ะ เอ้าเขาจะไปล่าใครต่อวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ดูเลือดหมดเลย ว้าว นี่ เท่มาก นี่ จริงๆ เราใช้เจ้านี่ในการเสกมานะครับผม นี่เลย เสกออกมา พวกนี้แหละ โอเคนะ ต่อ ยา ไง เบื่อแล้ว ฉันต้องไปกำจัดคนอีกตั้งหลายคน หัวหน้านี่สั่งมาอย่างแรง ฉันต้องกำจัดใครกันแน่ โปรดติดตามตอนต่อไป วัด วัด วัด